สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจินนี่พาเพลินจ้า วันนี้มาพบกับพี่จินอีกแล้วนะจ๊ะ พี่จินก็จะมารีวิวเซรั่มณัชชาจ้า นี่พี่จินก็ใช้ได้ประมาณ30วันจ้ะ ตอนนั้นหน้ามองมากจ้า มองคล้ำมาก มาวันนี้เริ่มกระจ่างใสจ้า แต่ว่ากระฝ้านี้ก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ อันนี้ก็พี่จินมารีวิวต่อกับคลิปเดิมนะจ๊ะ ที่พี่จินใช้มาประมาณ15วัน แล้ววันนี้ก็ประมาณ30วันแล้วนะ เพราะว่าพี่จินก็เป็นฝ้าค่อนข้างหนาจ้า ก็มาลองใช้ตัวนี้ได้30วันแล้ว วันนี้วันที่30แล้วนะจ๊ะหลังอาบน้ำจ้า ก็ทา พี่จินก็ทากลางคืนเช้าเย็น หน้ามันดูอิ่มขึ้นนะคะ เวลาเราทาหน้ามันจะดูอิ่ม ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ทาทั่วหน้าเลยนะจ๊ะตอนนี้ได้ข่าวเซรั่มณัชชาพุ่งกระฉูดจ้า มีคนใช้เยอะมาก ออเดอร์แน่นมากจ้า ตัวนี้พี่จินก็ใช้อยู่ ก็ถือว่าโอเคจ้า ตัวนี้ ทาเช้าเย็นหลังอาบน้ำจ้า ก่อนแต่งหน้า ทาเซรั่มเสร็จแล้วก็ทาครีมบำรุงกันแดด ครีมของเราตามปกติจ้า ตัวนี้พี่จินก็จะใช้เยอะหน่อย เพราะว่าพี่จินก็จะนอน ก็จะมาร์กทิ้งไว้กลางคืนจ้ะ ทาหนาๆ พี่จินก็ว่ามันก็โอนะจ๊ะ เซรั่มณัชชาตัวนี้ ก็ปลื้มอยู่นะจ๊ะ หน้ามันสว่าง สว่าง แบบว่ากระจ่างใส ไม่หมองคล้ำเหมือนแต่ก่อนจ้า ใช้ได้30วันแล้วนะจ๊ะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ตัวนี้นะจ๊ะ เซรั่มณัชชาตัวนี้ก็สั่งได้ตามเพจนะคะ หรือว่าตามตัวแทน ขวดหนึ่งก็290 2ขวด500 5ขวด 1,000 บาทจ้า ตามที่เขาโฆษณาขายในเพจกันนะคะ ใครที่สนใจก็ เอามาลองเลยจ้า คลิปนี้ก็พี่จินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ